สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับจานดาวเทียม PSI นะครับกล่องจานดาวเทียมนี่ เวลาเราเปิดมาแล้วบางทีสัญญาณน้อยมันสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับผม ถ้าเราเปิดกล่องจานดาวเทียมขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับของ PSI หรือว่าไทยแซบหรืออะไรก็ได้นะครับถ้ามันเปิดมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ สัญญาณมันไม่มีอย่างนี้นะครับ ถ้าสัญญาณไม่มีต้องดูสายแจ็คข้างหลังด้วยนะครับ แจ็คข้างหลังที่เสียบนะครับแจ็คข้างหลังแล้วก็ไปแจ็คหัว LNB เดี๋ยวหัว LNB ผมจะพาขึ้นไปดูนะครับว่าหัว LNB แต่ละจานจะเป็นยังไงจะมีจาน Ku band กับ C band นะครับผมจะพาขึ้นไปดูนะครับลักษณะหนึ่งนะครับไม่มีสัญญาณเลยเราต้องไล่ดูแจ็คนะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีสัญญาณขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับเช่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู เช่นถ้าบางเครื่องนะครับถ้ามันขึ้นสัญญาณอย่างนี้มานะครับแต่ไม่มีภาพไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เราก็ต้องเช็คหนึ่งแหละสัญญาณแจ็คข้างหลังนะครับอย่างที่สองก็ไปเช็คที่หัว LNB อาจจะแตกร้าวนะครับจึงจะขึ้นแต่ก็ไม่มีภาพนะครับผมเขาเรียกว่าหัว LNB แตกร้าวแต่ถ้าลักษณะ สภาพดีเป็นยังไงเดี๋ยวแตกร้าวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ พอดีตรงนี้มันไม่มีตัวแตกร้าวแต่ผมจะมีรูปตัวก่อนที่เคยถ่ายไว้นะครับเวลาหัว LNB มันแตกร้าวแจ็คเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีภาพไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างก็มีส่วนประกอบหนึ่งกล่องเสียไหมสองแจ็คมีปัญหาไหมสามก็ต้องไปดูหัว LNB ตรงแจ็คหัว LNB มีปัญหาไหมหัว LNB แตกร้าวหรืออะไรหรือเปล่านะครับต้องไปดูและอีกอย่างหนึ่งก็คือจานได้องศาไหมนะครับเราต้องไปดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาดูแค่ประมาณจุดๆประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีการ แกะอันนี้ออกมาดูนะครับแกะดูหัว LNB นะครับ เราจับหมวกตรงนี้อันนี้เขาเรียกหมวกนะ หมวกจับดึงขึ้นมาเลยมันจะแน่นๆนิดหนึ่งนะครับ มันจะฟิต จับค่อยๆดัน ค่อยๆดันออกหรือจะจับยกขึ้นแรงๆเลยก็ได้เพราะว่ามันจะฟิตหน่อย ค่อยๆขยับขยับแล้วก็ออกละ ตอนนี้หัว LNB นะครับ ถ้าจะดูมาดูข้างล่างตรงนี้นะครับผม ข้างล่างตรงนี้หัว LNB เห็นไหมฮะ หัวมัน นะครับหัวตัวนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ต้องดูหัวข้างในนะ ปกติเขาจะสวมหมวกไม่ให้น้ำมันเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัวแบบ เขาเรียกว่าหัวแบบC band นะครับผม หัวแบบ C band เดี๋ยวจะพาไปดูหัวแบบ Ku band นะครับ ตัวนี้ดู C band ก่อนนะครับผม ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับไอ้แจ็คที่บอกว่ามันหลวมเนี่ยตรงนี้ละก็หมุนเข้าแรงๆนะครับหมุนเข้าแรงๆถ้ามันขึ้นสนิมหรืออะไรต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าขึ้นสนิมเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแจ็คเป็นอะไรนะครับ หรือบางทีตัวนี้มันจะหักออกไปเลย ตัวนี้หักออกไปต้องระวังให้ดีด้วย ถ้ามันหักนะครับ หักก็คงต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าหักต้องเปลี่ยนเลย อันนี้ ในพูดถึงหัว ของ C band นะครับ ตัวนี้จะ2หัวจะสามารถใส่ได้2กล่องนะครับ แต่ถ้าเอา2อันนี้ไปพ่วงกับตัวแยกนะครับ ตัวแยก เขาเรียกว่าตัวฮับแยก เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวฮับแยกนะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้ดูตรงนี้ก่อน มันจะดึงเข้าไปที่กล่องนะครับ กล่องแยกสามารถแยกได้ 8 ตัว 16 ตัว 24 ตัว นะครับ จานขนาดนี้นะครับ วิธีการใส่ หมวกนะครับ หมวกครอบตัวนี้นะครับ เราใส่กันไม่ให้หมอกฝน นะครับ หรือว่ากันแดดกันฝนตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หมวกฝนตัวนี้มันจะเป็นตัวนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ครอบเจอฝนเจออะไรมาตรงนี้มันจะขึ้นสนิมนะครับ ผม จะขึ้นสนิม นะ เราต้องใส่หมวกตัวนี้เราก็ใส่มันจะมีไอ้ด้านหนึ่งมี2อันใช่ไหม ด้านหนึ่งจะมี2เขี้ยวไอ้ด้านหนึ่งจะมีเขี้ยวเดียว เราด้าน2เขี้ยวเนี่ยใส่ด้านที่มันมีสายนะครับ ด้านที่มีสาย ตัวอื่นมันจะมีแค่เหล็กอันเดียวอันเดียวเดียว แต่ตัวนี้มันจะใส่ นะครับ ใส่สายครอบสายนะครับ เราก็เลือกเอา ก็หมุนเอาว่าเราจะหมุนไปด้านไหนนะครับ ถ้าหมุนด้านนี้เหล็กตัวนี้มันไม่ตรงแล้วก็หมุนมาอีกล็อกหนึ่งนะครับ แต่มันจะสวมฟิตหน่อยนะครับ กดฟิตหน่อย กดแล้วก็ดันดันตัวนี้เข้ามาแรงตรงนี้ ดันนะเห็นไหมลงแล้วก็ดัน ดันแรงๆเลย เดี๋ยวผมจะจับสองมือดันนะครับ ตอนนี้ผมทำให้ดูเฉยๆด้านนี้ให้มันเข้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะวางโทรศัพท์แป๊บนึง ตอนนี้ก็แน่นแล้วนะครับผม ตัวนี้แน่นแล้วนะครับ สาย ฟิตเลย ฟิตเลยทั้งสองทุกด้านเลยนะครับ ทุกด้านอย่างฟิต ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่มั่นใจนะครับ ก็จะใช้ cable tie รัดนะครับ รัดตัวนี้แล้วก็คล้องตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรัดให้ดูก่อน เพราะว่าจับมือเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียว นี่นะครับถ้าใส่ cable tie นะครับยัดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ม้วนเข้ามาเราล็อกแค่ตัวเดียวก็ได้หรือจะล็อกทั้ง4ตัวแล้วก็ได้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวก็จะดึงรัดนะครับแค่สวมเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดเข้ามานะครับเพื่อที่เผื่อบางทีว่ามีลมพายุเข้ามานะครับมันก็จะไม่หลุดออกไปถึงจะหลุดแต่ว่ามันก็ยังติด cable tie ล็อกอยู่บางทีถ้าหากว่าเราไม่พันอย่างเงี้ย ไม่ใส่อย่างเงี้ยนะครับบางทีมันจะหลุดออกไปข้างนอกเลย หลุดปลิวไปไกลๆเลยถ้าเราใส่ตรงนี้มันก็จะยังอยู่ให้เราอยู่ โอเคนะครับรัด cable tie เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถตัดได้เลยนะครับตัดออกไปเลยนะฮะ ใช้คีมตัดออกไปเลยนะครับ ตัดออกไปแล้วนะครับ มันต้องรัดนะครับถ้าไม่รัดบางทีลมมาแรงๆนี่ก็ปลิวไปได้ นะครับลมแรงๆก็ปลิวไปได้นะครับผม อันนี้คือการใส่หัว ใส่หมวกนะครับใส่หมวกป้องกันนะครับผม นี่นะครับถ้าเราตั้งสัญญาณดีเสาดีนะครับมันก็จะ จานดีแล้วปรับองศาดีมันก็จะกลับมานี่ผมมาเปิดใหม่มันก็ยังจูนอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นจาน ku band นะครับ นกมาขี้ใส่มาเยี่ยวใส่ นี้เป็นจาน ku band นะครับอันนี้ผมขึ้นมาข้างบนหลังคาเลยนะ ku band ตัวนี้เรามาดูหัวตรงนี้นะครับ มาดูสังเกตดูหัวตรงนี้นะ เห็นไหม หัวตัวนี้ยังดีๆอยู่นะครับแต่ถ้ามันมีรอยร้าวรอยอะไรเราต้องเปลี่ยนนะครับร้าวหรือแตกนี่ต้องเปลี่ยนทันทีเลย นะ ตัวนี้ หัว LNB นะเดี๋ยวขยับมาด้านหนึ่ง นี่นะครับหัวอย่างนี้ยังถือว่าดีอยู่นะครับ หัวดีมากๆอ่ะ นะครับหัว LNB นะครับ ตัวนี้ยังดีอยู่ เนี่ยตัวนี้นะครับของจานดาวเทียม อันนี้ปรับแสงมาเพราะมันย้อนแสงมันจะหมุนจานไม่ได้เพราะหมุนต้องปรับจานใหม่ นะตัวนี้นะครับผม หัวยังดีไม่มีร้าวไม่มีแตกถ้าแตกร้าวนี่ให้เปลี่ยนทันที ถ้าหากว่ามันแตกร้าวให้เราทิกทักเลยว่ามันจะต้องหัว LNB เสียนะครับผม สายแจ็คตัวนี้นะครับมาปรับดูมาหมุนว่ามันหลวมไหมนะครับ ถ้าหลวมเราก็ต้องหมุนให้มันแน่นหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนแจ็คใหม่นะครับ เนี่ยสายตรงนี้นะ เปลี่ยนแจ็คใหม่แล้วผมจะรัดสายดีๆก่อนสายมันอันนี้ยังไม่ได้รัด นะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะสายถ้าเราไล่จาก กล่องจานดาวเทียมมามัน จะขึ้นเปอร์เซ็นต์มาแค่นิดเดียวนะครับอันดับแรก สิ่งที่เราจะต้องทึกทักว่ามันเสียก็คือต้องหัว LNB นะครับตัวนี้นะสังเกตดูผมจะใส่ประมาณ 45 องศาเข้าไปนะครับอันนี้เราก็ปรับตามองศาเอานะครับปรับให้ไม่ได้องศานะครับ จานดาวเทียมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ